ผ่านจุดตรวจทีไรก็จะคิดถึงตอนที่เราได้พบกัน คุณสะพายกระเป๋าโน้ตบุ๊กไม่มีอย่างอื่นเลยแต่กลับถูกตรวจใหม่อีกครั้ง
วันนั้นน่ะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมโดนตรวจอีกรอบ
ขอบคุณประตูนะ
ประตูรักษาความปลอดภัยที่สนามบิน หิวน้ำหรือเปล่า
เออ นิดหน่อยนะคะ
รอก่อนนะเดี๋ยวผมไปซื้อให้
เออไม่ต้องข้างใน รีบไปไหนยังไม่ทันพูดเลย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม ไอ้ที่จริงเข้าไปค่อยซื้อก็ได้ ดื่มแล้วเอาเข้าไปไม่ได้เปลืองออก
ไม่เปลืองหรอกเดี๋ยวผมดื่มต่อระหว่างทางกลับก็ได้
อืม <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะลากันด้วยเรื่องน้ำ
เรื่องที่นี่มีความหมายไว้พูดกันในครั้งต่อไปที่เราเจอกันนะ
อืม อืม ให้ไปแล้วนะคะ ลงเครื่องแล้วจะบอก รีบกลับนะคะฉันจะคิดถึงคุณนะ
那双熟悉的眼，已是曾泪流的从前，也不会改变。某些注定相见，余生续写的诗，每一笔都是你的名字，再重来一次也。
บ๊ายบาย
iQIYI iQIYI.